เบรกสิวะนี่อย่าง smooth บอกเลย นี่คือกัปตันพูดขณะนี้เราเสียเครื่องยนต์3ไปแล้วเรียบร้อย <laughs> ชิบหาย เบรกเบรกไอ้เครื่องยนต์3รำคาญปล่อยทิ้งแม่ง This is กัปตัน speaking นั่นไง โอเคนะอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Extreme Landing มาตืดๆนะครับ โอเค เครื่องบินเยี่ยมเลยเนี่ย โอ้ unlock now เสียตังค์แน่ ๆ เลย โอ้โหเหี้ยเลยเนี่ย what the heck อู้ลำอย่างใหญ่บอก โอเค กัปตันครั้งแรกลงสนามบินเนี่ยผมสนามบินอะไรก็ไม่รู้ โอเค มึงก็จะเห็นจอ LCD คิดดู อือหือ อือหือ มาครับ คนไม่มีตังค์เนี่ยครับผมไม่มีตังค์เล่น Microsoft 2020 โอเค โอเค attitude blah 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 เคสเราจะ landing ว่ะเฮ้ย โอเค มันกำลังสอน speed knots เนี่ยผมมันจะใช้ความเร็ว เราต้องใช้ลด speed ในการ landing ใช่ไหมวะ <laughs> ที่ซื่อกัปตัน speaking นี่อะไรเนี่ย เรดาร์เหรออ๋อ นี่คือรันเวย์นะครับ ไอ้เชี่ยเนี่ย ไอ้เชี่ยนี่คือเครื่องบินเราเนี่ยครับ ไอ้สีเขียว อันนี้ต้องน่าจะเป็นรันเวย์นะ นี่คือกัปตันพูด กรุณารัดเข็มขัดโดยด่วน ไม่งั้นคุณจะตาย โอเค speed ลด speed แล้ว <laughs> สายการบินมรณะชัดๆ เบรก เบรก เปิดเกียร์ เปิดไม่ได้ต้อง 290 ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ 300 น็อต ชิบหายแล้วครับ กัปตันพูดแล้วเข็มขัดแน่นๆนะน้องภาษายการบินนี้ไม่รับประกันความปลอดภัย <laughs> กูเป็นผู้โดยสารนี่กูไอ้เหี้ยตบไปตบกัปตันเลยไอ้เหี้ย โอเค โอเค ก็มาดิครับ เอ้ย กูจะเอาหน้าจุ่มดินเลย <laughs> เอาหน้าจุ่มรันเวย์ ชิบหาย 30 retard ลง เฮ้ย แตะพื้นได้ปะ โอ้ย มันคือมาง่ายเลยว่าเฮ้ยแล
A few moments later.
สตาร์ทยังไงอะ ก็กูเปิดแล้วเนี่ย ฮัลโหล มี fire ด้วย คืออะไร เอ้าเหี้ย เอ้า เดี๋ยว
What the hell?
เครื่องบิน เครื่องยนต์พังหนึ่งตัว
One hour later.
อ๋อ มากดไอ้เหี้ยมนี่แช่ไว้ นี่คือกัปตันพูดขณะนี้เราเสียเครื่องยนต์3ไปแล้วเรียบร้อย เครื่องยนต์3 พังแล้วเครื่องยนต์3อย่าไปมือบอลนะครับ โอเค สวย เฮ้ย มันเลี้ยวซ้าย เฮ้ย เลี้ยวขวา คุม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  เย้54น็อตเว้ยจำไว้นะฮะ main switch เอาไว้ใช้อะไรก็ไม่รู้ช่างมัน <laughs> บราบราบรา <laughs> เฮ้ยโคตรเท่เลยเว้ย กูเอาเครื่องขึ้นได้แล้วขนาดนี้ เราต้องเอาเครื่องขึ้นสินะ ยกยกสวยเอ้ยล้อหลังล้อหลัง เออ engine 3 <laughs> engine 3ไม่มีมาเตือนเลยรำคาญนี่ <laughs> ปิดปิด <laughs> เอาเกียร์ขึ้นสวย สนามบินเราอยู่ตรงนี้ครับสนามบินสีชมพูเอาเลยครับตอนนี้ก็เนี่ยฮะเอาเครื่องขึ้นได้แล้วขณะนี้ เอากรุณาเอาเข็มขัดออกได้นะฮะเพื่อความปลอดภัย <laughs> เช็ดโด เครื่องยนต์3ไม่ติดนะฮะ sorry ด้วยนะลูกค้าอาจจะถึงช้าหน่อย วิจิตที่3เอาขนาดนี้เราก็ เขาเรียกว่าไงพร้อมที่จะ landing แล้วหรือเปล่า เอาเชี่ยเชี่ยอะไรวะ เสียงอะไรวะ เอา เดี๋ยว อะไรเกิดอะไรขึ้นเครื่องยนต์3ดาบโอ้โหเครื่องยนต์3ตัวดีเลย สตาร์ทสวย โอเคสตาร์ทแล้วเครื่องบิน โอเคตอนนี้ยังไม่เกิดอะไรขึ้น แล้วกัปตันผู้ช่วยกูเป็นไหนเนี่ย ไอเสียงเหี้ยอะไร เสียงอะไรวะไอเครื่องยนต์3รำคาญปล่อยทิ้งแม่ง <laughs> สมน้ำหน้าไอ้เหี้ยกูรำคาญ กูเป็นนักบินที่แบบโคตรสุด เราต้องเลี้ยวซ้ายไหมเหรอใช่ต้องเลี้ยวซ้าย เพราะสนามบินอยู่ตรงนี้ครับ เฮ้ยทำไมกระจกมันเลอะเทอะขนาดนี้วะเนี่ยเครื่องบินโคตรโสโครกเลยเหี้ย โอเคขนาดนี้เรายังไม่พร้อมที่จะ land โอเค เอาเกียร์ขึ้น เล สายการบินมรณะชิบหายเนี่ย <laughs> โอ้ยมันน่าจะทำน้ำสวยกว่านี้นะตื้อ เอ้าทำไม เราต้องย้อนกลับวันนี้โอเคเดี๋ยวเรามาผิดทาง ก็เห็นมันอยู่ตรงนี้นี่โอ้โหเราต้องมาแนวเขียวๆนี่ครับ <laughs> นี่กัปตันหลง ไอ้เหี้ย <laughs> จะพาไปลงบ้านคนแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวกัปตันจะ drift ให้ดูนะจ๊ะหนูๆกัปตันโคตรเซียนบอกเลยน้อง นี่กับเป็นกัปตันมา80 ปีนะน้อง <laughs> ดูหนวดกูดิ <laughs> โอเค สวยเอาเกียร์ขึ้นเอ้ยเอาเกียร์ลง เอ้ยก็ลงตั้งนานนะไม่ใช่เหรอ เฮ้ยล้อลงยังเฮ้ยเดี๋ยวเอาลง เอาลง ความที่นาทีระทึกล้อจะกางทันไหมครับ <laughs> โอเคกางทันเว้ย โอเค 300 200 100 เฮ้ยเอาเร็วไปแล้วเร็วไปแล้ว smooth นี่อย่าง smooth บอกเลย มากับสายบินพี่นี่ครับ ลงนิ่มทุกลำ
Nice.
อะไรเนี่ย อะไรนี่ ล้อไม่กลางเหรอ เฮ้ย ชิบหายแล้ว Emergency Landing เอาเข้าใหม่ดิ <coughs> ทุกอย่างแก้ด้วยการ reset นี่ครับ <laughs> ชิบหาย นี่คือกัปตันพูด ขนาดนี้ล้อขวามือไม่กลาง ความชิบหายมาเยือนแล้ว กรุณาเอาหลวงปู่เข็มที่ห้อยไว้มาด้วยนะคะ <laughs> ไอ้เหี้ยมันไม่กลางจริง เอาแล้วกูจะ landing ไงเนี่ย เอ้ยกลางแล้วว่ะเออ เฮ้ยหลวงปู่เข็มช่วยได้ว่ะ <laughs> โอเค perfect ดีมาก ขนาดนี้ก็พร้อมที่จะ landing แล้ว อันนี้คืออะไร อ๋อ เอาไป drift <laughs> เอาไป drift บ้าเลยเป็นหางนะครับ
A few moments later.
ดับเครื่องเลย คนจริงเขาดับเครื่องกัน <laughs> เวนเอ้ยสตาร์ทสิ รำคาญจริงๆสตาร์ทให้หมดเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เครื่องบินเสียแรงยก ชิบหายละ รีบรีบสตาร์ทเลย เอาเลยครับ เฮ้ย ผมมือใหม่เว้ย โคตรเหี้ยเลย ผู้โดยสารฝากชีวิตไว้กับตันมือใหม่โคตรดี ของโคตรดี โอ้โห ไม่สวยเลย รันเวย์อย่างสั้น ชิบหายแล้วน้องเอ๋ย โอเค อุ้ย โอ้โห เบรก เบรก เบรกสิวะ เบรก เร็วๆ รันเวย์ นั่นมันรันเวย์เดิมไหมเนี่ยเฮ้ย ทำไมพามาแต่ที่เดิม What the heck เฮ้ย สุดยอดเลยนะ Oh my god คุณได้ยินไหมอ่ะ มีผู้ป่วย ผู้โดยสารป่วย เรื่องของมึงดิ เดี๋ยวกูบอกแอร์โฮสเตสแจกพาราให้ <laughs> โอเค ไอ้เหี้ย มันให้กูกลับที่เดิม โอเคได้เพื่อน จัดหลวงปู่เข็มให้ <laughs> โอเค เราต้อง landing extreme <laughs> กลับแบบรวดเร็ว เดี๋ยวผู้โดยสารตายห่า เฮ้ย เย้ย โอ้โห สุดยอดไปเลย extreme จริงๆ อะไรเนี่ย คืออะไร ปล่อยน้ำมัน จัดไปเพื่อน อ๋อ น้ำมันมันเต็มครับผม เยอะไป เยอะไป เฮ้ย ครั้งนี้ผมว่าเอาไม่รอด โอ้โห ปล่อยน้ำมัน เฮ้ย ปล่อย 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 พอยัง พอยัง ลงได้แล้วมั้ง เออ มันต้องลงได้แล้ว ไอชิบหายเลย กูลงซะดิ่งเลยเฮีย โอเคใจเย็นผู้โดยสาร สนามบินเตรียมหมอไปด้วยรถโรงพยาบาลเยอะๆเลย ผู้โดยสารป่วย <laughs> เอาดี มา โอ้โห200 น็อต200 น็อต โอ้โหเด้งเด้งชิบหาย เบรกเบรก อุ๊ปส์ What the fuck เอาเลยครับ <laughs> ขณะนี้ผู้โดยสารเกิดใหม่ครับ เรามีจุด save ครับไม่ต้องกลัวสนามบินนี้ทำประกันไว้กับเราคุณได้เกิดใหม่ <laughs> โอเคเอารู้แล้วนะครับผู้โดยสารเนี่ยมันจะป่วยแล้วเราต้อง <coughs> landing เนี่ยครับ ซึ่งเรามาความเร็วสูงเกินนะฮะแล้วมันเด้งนะครับโช้คไม่ดีนะฮะเป็นเครื่องบินที่ห่วยนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยลงมาสักขนาดนั้นโอ้โหไม่ตายก็บ้าแล้ว หลวงปู่เข็มไม่ช่วยเลย โอ้ยังแย่ โอเคเดี๋ยวทีนี้เราจะไปไกลๆก่อนแล้วค่อยลงนะครับโอเคครั้งนี้เรา smooth landing ดีกว่านะครับ เฮ้ยอันนี้มันเป็นการถ่ายน้ำมันดีกว่า <laughs> นึกว่าเป็นหาง อ๋อมันถ่ายน้ำมัน ถ่ายโอเค pan still the point the noise น้อยอะไรเหี้ยอะไรวะ มีภาษาไทยไหมครับ <laughs> กัปตันคนนี้อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยทำไมมันกดอ่ะเกิดอะไรขึ้น the hack what the heck ชิบหายแล้ว เครื่องบินอย่าพึ่งตกนะอย่าขอร้อง mission นี้กูจะเอาให้ผ่านฮัลโหล เฮ้ยกูเครื่องได้ว่ะ เจ๋ง มันต้องอย่างนี้ ขณะนี้เราเกิดความผิดพลาด เครื่องมันไงวะ เมื่อกี้เหมือนเครื่องมันไม่มีแรงอ่ะ ชิบหายแล้วโอเคคุมได้แล้วเราจะกลับเข้าสนามบิน โอเคสนามบินจ๋าป๋ามาแล้ว เมื่อกี้เราน่าจะอันนั้นเกินไปครับ ASY คืออะไรวะ มันให้กดนี่ก็กดไปเถอะ พอละมั้ง60 60เท่ากันละ โอเคกลับสนามบินก่อน <laughs> โอ้เมื่อกี้นี้โคตร extreme อ่ะ โอเค ผู้โดยสารใจร่มๆไว้กรุณารัดเข็มขัดด้วยนะครับ อาจจะมีการโยกสโยกนิดหนึ่งเปิด flap ด้วย flap นี่มัน flap ยกหรือ flap อะไรวะเนี่ย โอเคผู้โดยสารเรากำลังบินด้วยความเร็วที่300 น็อตซึ่งมันแรงไป อย่าบอกนะเกียร์ไม่ทำงานอีกอะ เออ เออ สวย เป็นสีเขียวหมดแล้ว สวย เอาเบรกอยู่ไหนวะ เบรก Emergency landing โอเค ผู้โดยสารมึงปลอดภัยแล้ว Good ยินดีด้วยคู่หู สุดยอดไปเลยวันนี้ ต้องเอาให้ได้ สนามบินนี้ ไม่ผ่านไม่ยอม โอเค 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 เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อะ เอาจริงๆ ไม่รู้ ขอความเร็วขึ้นไปอีก เปิดแฟบช่วยสัก4ก็พอละ 3ดีกว่า 2นั่นแหละ ถูกละ โอเค ความเร็ว ความเร็ว พอละ ลดความเร็ว Air brake Air brake เมื่อกี้มันเตือนอะไรวะ โอเค เกียร์ เกียร์ fail เหรอ เกียร์ไม่มีอะไรนี่ เกียร์ปกติ เบรก เบรกสิวะ ไม่ใช้เบรกแบมโบ้บอกแล้ว บอกให้ใช้แรมแบมโบ้ <laughs> โอเค บอกให้ใช้เบรกรถแข่ง โอเค อย่านะ โอ้ 3,500 ไม่ได้ว่ะ เรามาแรงเกินครับ เกือบ 4,000 อย่างแย่เลย เบรกไม่ดีอ่ะ แล้วดู challenge ดิ แค่ที่ 3,500 ให้ตายเถอะ อย่างนั้นกูก็ผ่านนะครับ <laughs> คุณทำได้ดีกว่านี้นะ แล้วไงอ่ะ โอเคเนี่ยสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เอามาเจอกันใหม่ในไฟล์ <laughs> สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ